เอาล่ะ เตรียมใจให้พร้อม เพราะเรื่องราวที่จะเล่าต่อไปนี้ ไม่ใช่แค่เรื่องเล่า แต่คือคำสาปที่ผูกพันด้วยความเจ็บปวดและความแค้น ความรักที่เคยหวานล้ำ บางครั้งมันก็กลายเป็นบ่วงกรรม ผูกมัดดวงวิญญาณให้จองเวรไม่รู้จบ เรื่องนี้เริ่มเมื่อ มาร์ค ชายหนุ่มผู้ไร้หัวใจ ตัดสินใจทิ้งนิสา ภรรยาที่กำลังท้องแก่ ไปอยู่กับแพท คนรักใหม่ของเขาอย่างไม่ใยดี นิสาหัวใจสลาย คลอดลูกก่อนกำหนด และเสียชีวิตลงในเวลาไม่นาน ทิ้งไว้เพียงคำสาปสุดท้ายที่ผูกติดกับลมหายใจเฮือกสุดท้ายว่า ฉันจะตามจองเวรไปทุกภพทุกชาติ หลังแพทเข้ามาอยู่ในบ้านใหม่กับมาร์ค ความผิดปกติก็เริ่มขึ้น เธอเห็นเงาแวบไปมาตามมุมมืด ได้ยินเสียงเด็กร้องเบาๆ เหมือนลอยมาจากที่ไหนสักแห่ง จนขนลุกซู่ วันหนึ่ง ขณะกำลังจะอาบน้ำ แพทเปิดกระจกที่เต็มไปด้วยไอน้ำ แล้วก็ต้องกรีดร้องสุดเสียง เมื่อเห็นรอยมือเล็กๆของเด็กทารก ปรากฏอยู่บนกระจกบานนั้น แถมยังมีข้อความเขียนด้วยไอน้ำว่า แม่ เจ็บเหลือเกิน แพท มาร์ค มาร์ค มาดูนี่สิ ฉันเห็นผี ฉันได้ยินเสียงเด็ก มาร์ค แพท เธอคิดมากไปเองหรือเปล่า มันไม่มีอะไรหรอกน่าแต่ฉันเห็นจริงๆนะ รอยมือเด็กและเสียงร้องไห้ มาร์ค คงเป็นเสียงลม หรือไม่ก็เธอดูหนังผีมากไปแล้ว แต่วิญญาณของนิสาและลูกน้องไม่ได้จากไปไหน พวกเขาตามติดมาร์คและแพททุกย่างก้าว ไม่ลดละ กลิ่นธูปจางๆโชยมาในห้องนอนตอนกลางคืน อุณหภูมิในห้องลดต่ำลงจนหนาวสั่นกระดูก รูปถ่ายของมาร์คกับแพทที่วางอยู่ จู่ๆก็หล่นแตกกระจาย และภาพของแพทในรูปนั้น มีรอยขีดข่วนเป็นทางยาวเหมือนถูกกรงเล็บกรีด คืนหนึ่ง แพทตื่นขึ้นมากลางดึกด้วยความรู้สึกเย็นวาบที่ปลายเท้า เธอค่อยๆชะโงกหน้าลงไปดูใต้เตียง ดวงตาสีแดงก่ำจ้องมองขึ้นมาจากความมืดมิด ใบหน้าซีดเซียวของนิสาปรากฏขึ้นช้าๆ พร้อมรอยยิ้มบิดเบี้ยว และเสียงกระซิบเย็นเยียบข้างหู ถึงเวลาที่เราต้องชดใช้แล้ว ของของฉันไม่มีใครเอาไปได้ ร่างของแพทแข็งทื่อ ความหวาดกลัวกลืนกินทุกอณู และเสียงกรีดร้องของเธอในคืนนั้น ไม่มีใครได้ยินอีกเลย